สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
วันนี้นะคะคุณปดิพัทธ์ค่ะหรือว่ารองอ๋องนะคะได้แจ้งรายละเอียดค่ะเรื่องของงบประมาณนำคณะบินไปสิงคโปร์ค่ะยันนะคะทำตามระเบียบไม่ใช่การล้างท่อแน่นอนค่ะพร้อมหักส่วนที่เหลือคืนคลังด้วยย้อนผลสัมฤทธิ์นะคะดูงานของกระทรวงอื่นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับสำหรับนายปดิพัทธ์สันติพาดาครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งครับมีการแถลงชี้แจงกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์การใช้งบประมาณเพื่อไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นะครับว่าโครงการนี้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วจากการประชุมทั้งในส่วนของกรรมการชุดใหญ่กรรมการขับเคลื่อนและอนุกรรมการนั้นครับเราเจอโจทย์ที่ต้องการเห็นภาพและรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถพัฒนาสภาให้เป็นสากลให้ได้ซึ่งเราพบว่าการดูงานในประเทศที่ไกลเกินไปเนี่ยไม่มีความจำเป็นครับเราควรเริ่มต้นศึกษาประเทศที่เป็นพันธมิตรระดับอาเซียนจึงเลือกประเทศสิงคโปร์นะครับโดยนายปดิพัทธ์กล่าวต่อนะครับว่างบประมาณที่ได้ตั้งไว้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็เป็นไปตามระเบียบการคลังครับในส่วนของค่าใช้จ่ายของรองประธานสภาคนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกรณีที่หลายคนกังวลว่างบประมาณที่ตั้งไว้นั้นสูงเกินไปหรือไม่ข้อเท็จจริงคือเป็นการตั้งไว้ตอนที่เรายังไม่ได้มีการจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินจริงและยังไม่สามารถลงรายละเอียดในทริปได้ครับเจ้าที่ในโครงการจึงตั้งโครงการและงบประมาณตามสิทธิ์ที่อยู่ในระเบียบทุกประการไว้ก่อนซึ่งค่าใช้จ่ายตามจริงเนี่ยบางส่วนมีก็สามารถเปิดเผยได้ในวันนี้และจะเปิดเผยแบบละเอียดเลยนะครับในช่วงที่เดินทางกลับมาครับในเรื่องของคณะเดินทางครับมีองค์ประกอบสามส่วนคือส่วนแรกคือกรรมการซึ่งมีตนเองนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับนายวรภพวิยะโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เป็นคนเนี่ยที่ตั้งใจให้ไปดูในเรื่องของระบบสารสนเทศระบบฐานข้อมูลโปร่งใสฮะเพราะเราจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเทคโนโลยีของรัฐบาลสิงคโปร์ด้วยโดยในงานด้านเทคนิคเช่นนี้เราจำเป็นต้องได้คนที่เหมาะสมกับงานเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปดูได้ครับจึงเชิญสองคนนี้ไปนะครับ
ส่วนต่อมาค่ะตอนที่เราตั้งใจตั้งคณะทำงานขึ้นมานะคะยังไม่ได้มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรวมถึงยังไม่มีกรรมาธิการกิจการสภาด้วยความตั้งใจแรกที่ตั้งขึ้นมาก็คือถ้าเรากำหนดทริปดูงานได้เราก็จะเชิญประธานคณะกรรมาธิการกิจการสภาไปด้วยและจะให้เลือกสรรหรือคัดเลือกคนจะเดินทางไปด้วยกันแต่เนื่องจากยังไม่มีค่ะจึงใช้วิธีการแบ่งคร่าวๆก็คือพรรคก้าวไกลสามคนที่มีความจำนงอยากทำงานในกรรมาธิการกิจการสภาไม่ได้ดูว่าเป็นใครอย่างไรนะคะและได้เดินเชิญอีกสองคนจากพรรคการเมืองใหญ่ก็คือพรรคเพื่อไทยและก็ภูมิใจไทยด้วยเดินทางไปด้วยกันรองอ๋องนะคะกล่าวด้วยว่าสถานการณ์ทางการเมืองตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นเรารู้ว่ามีทั้งความแปรปรวนมีการตัดสินใจนะคะหน้างานมากเพราะฉะนั้นสมาชิกที่ไม่มีความพร้อมจึงไม่ได้ส่งชื่อเข้ามาจึงมีเพียงคนจากพรรคเพื่อไทยสองคนที่เดินทางไปด้วยกันกับเรา นั่นก็คือนะคะคุณสรันทิมสุวรรณค่ะสสเลยพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีบทบาทชัดเจนนะคะในการขับเคลื่อนสภาของพรรคเพื่อไทย ส่วนนายพัชระจันทร์รวงทองนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นวิศวกรที่มีความเข้าใจเป็นอย่างดี เราคิดว่าการเลือกสรรบุคลากรไปในที่นี้ จะนำมาซึ่งองค์ความรู้และภาคปฏิบัติในการนำมาพัฒนาสภาของพวกเราด้วย ในส่วนอีกสองคนนะคะของพรรคภูมิใจไทยที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยกันนั้นนะคะ เนื่องจากไม่สามารถส่งรายชื่อมาในเวลาที่กำหนดได้ จึงทำให้มีเพียง สิบสอง รายชื่อค่ะ ก็ได้แก่เจ้าหน้าที่สภา สี่ คน ทั้งฝ่ายความมั่นคงระหว่างประเทศ และทีมทำงานของสำนักเลขาธิการประธานสภารองอ๋องยังกล่าวถึงค่าใช้จ่ายนะคะที่เกิดขึ้นจริงอ่ะคราวนี้สรุปเลยค่ะ ได้มีการสรุปตัวเลขออกมาแล้วนะคะว่าค่าตั๋วเครื่องบินจากที่ตั้งไว้ตามสิทธิ์ ห้าหมื่นสองพัน บาท เราจองได้จริงในราคาแค่ สองหมื่นแปดพัน บาท และจะส่งส่วนที่เหลือกลับคืนคลังด้วย คืนทั้งหมดเลย ค่าโรงแรมตามสิทธิ์เบิกได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ยอดจองจริง เก้าพัน บาท ซึ่งเราพยายามประหยัดให้ได้มากที่สุด แต่ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นทูตของสภา การเยี่ยมคารวะ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมถึงการเลี้ยงรับรองบุคคลต่างๆที่เข้าพบ ก็ต้องรับรองให้สมเกียรติกับประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับส่วนของงบขออภัยครับส่วนของงบรับรองที่ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามากเกินไปหรือไม่นะครับว่าตอนที่ตั้งงบประมาณในตอนแรกนะครับเรายังไม่ทราบโปรแกรมละเอียดนะฮะยังไม่ได้มีการหักออกเช่นเมื่อสถานทูตเลี้ยงรับรองเราเราจะหักส่วนนี้ออกจากเบี้ยเลี้ยงของคณะที่ไปทำให้การจ่ายเบี้ยเลี้ยงไม่เต็มนะครับหรือในกรณีที่เราไปพบปะกับคนงานไทยนักศึกษาไทยในสิงคโปร์เนี่ยก็ใช้งบรับรองนี้ในการดูแลและรับประทานอาหารง่ายๆร่วมกันหักกบรบหนี้อย่างแค่ไหนเท่าไหร่นะครับก็จะมีการส่งกลับคืนคลังทั้งหมดทั้งนี้ยินดีที่จะแสดงใบเสร็จทั้งหมดว่าใช้ไปเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับนี่ก็คือคำชี้แจงของคุณปดิพัทธ์นะฮะ
อ่า พร้อมบอกว่าพร้อมมีหลักฐาน แล้วก็ใช้งบอย่างประหยัดด้วยที่เหลือคืนคลังทั้งหมดนะจ๊ะอ่ะนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากรองอ๋องนะคะ
ครับ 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 ครับ